คุณแม่วันลี สวัสดีค่ะครูแหม่มมาชาจะห้าขวบแล้ว ตอนนี้พูดเยอะมาก แต่พูดทุกอย่างที่จะพูดไม่สมเหตุสมผล ถ้าเขาพูดแบบนี้เราควรแทรกหรือสอนเขายังไงดีคะ หรือปล่อยให้เขาจินตนาการตามที่เขาอยากจะพูดก่อนคะ อ๋อ เอ่อ เอาเข้ามาในรูปในรอยก่อนนะคะ ถ้าคุณแม่ ถ้าคุณแม่มี มีเวลาเนาะ ถ้าคุณแม่มีเวลาก็สังเกตดูว่าการเล่นคืออะไร มองก่อนนะ มองก่อน กำลังเล่นอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เราก็มองดู แล้วเราก็คุยกันให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น แล้วก็มีการโต้ตอบที่ชัดเจนและถูกต้องมากขึ้นนะคะ เอ่อ ก็มีในหลายๆกรณีที่เด็กเล่นสมมุติคนเดียวนะคะ เล่นสมมุติคนเดียว เล่นนู่นเล่นนี่ของเขาไปนะคะ แต่บางครั้งเล่นแบบ นอกเรื่อง เอ่อ คำศัพท์ก็ไม่ถูกกับเหตุการณ์ หรือว่าการเล่นสมมุติก็ไม่ใช่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาช่วยนะคะ ช่วยทำกรอบของการเล่นให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เลียนแบบสิ่งแวดล้อม เลียนแบบธรรมชาติ การเล่นสมมุตินะคะ โต้ตอบกันให้ได้สมจริงสมจังมากขึ้นเนาะ คุณแม่ช่วย ช่วยคุยก็ได้ค่ะ ถ้าเขามองดูหน้าต่าง เอ่อ นั่งรถไปมองดูหน้าต่างแล้วเขาก็พูด พูดไปเรื่อยอะ ทั้งๆที่ข้างนอกเป็นสนามหญ้า ไม่มีฝูงม้า ไม่มีฝูงวัว แต่น้องบอกว่าฝูงม้าฝูงวัววิ่งไปมาเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็อาจจะเป็นจินตนาการของน้องได้นะคะ เราก็อาจจะเสริมไป อ๋อ โอ้สนามหญ้าเหรอนะคะ ต้องดูว่าน้องเห็นอะไรนะ ในหัวน้องคิดอะไรเอามาเชื่อมโยงกันให้ได้นะคะ เพื่อให้ได้รับการโต้ตอบที่ดีขึ้นนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ